Budget Spending Podcast โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ขอนำเสนอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมทั้งจังหวัด ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดเก้าเจ็ด ใช้จ่ายแล้ว สี่ร้อยหกสิบจุดเจ็ดหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดสามสอง อยู่ลำดับที่ ห้าสิบหก ของประเทศ รายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร หกร้อยสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สี่ร้อยยี่สิบสามจุดห้าห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดสองศูนย์ ใช้จ่ายแล้ว สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง อยู่ลำดับที่ สี่สิบเก้า ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ได้รับจัดสรร แปดสิบสองจุดหกสาม ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดหกสอง ใช้จ่ายแล้ว สามสิบสองจุดแปดสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดเจ็ดสาม อยู่ลำดับที่ หกสิบแปด ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัด ได้รับจัดสรร รายจ่ายประจำ สิบสามจุดแปดห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หกจุดศูนย์หก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดเจ็ดสาม ใช้จ่ายแล้ว หกจุดศูนย์หก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดเจ็ดสาม อยู่ลำดับที่ สิบสอง ของประเทศ ในส่วนของงบลงทุนยังไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเงินไว้ สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้าสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดเก้าสอง ทั้งนี้สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ฝากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ขอให้เร่งรัดการดำเนินงานและเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook และ YouTube ของสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด และ สี่สิบ หรือ Facebook Fanpage สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี